สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mount and Blade AssMax วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง mod การลง mod ในปี 2023 นะครับ ในปัจจุบันนี้การลง mod ก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือการลงผ่าน workshop แล้วก็ดาวน์โหลด mod มาลงเอาเองนะครับ ก็มีหลายๆ คนถามเข้ามานะครับสำหรับคนที่โหลดเถื่อนแล้วก็ไม่ได้ซื้อเกมแท้เนี่ยก็จะต้องโหลด mod จากเว็บมาติดตั้งเท่านั้นมีเพียงวิธีเดียว แต่สำหรับคนที่ซื้อเกมผ่าน Steam เนี่ยก็จะสามารถโหลดจาก workshop ได้ แต่คนที่ซื้อผ่าน PS4 ซื้อผ่าน Epic ช่องทางอื่นๆ อย่างเงี้ยผมไม่รู้นะว่าทำไง เพราะว่าผมก็ซื้อผ่านทาง Steam นะครับอ่ะเนี่ยอันนี้ก็คือหน้าจอ Steam นะครับผมจะสอนวิธีแรกก็คือการติดตั้ง mod ผ่าน workshop ก่อนนะครับเราก็ง่ายๆเลยเรามาที่หน้าเกมแล้วเราก็กดไปที่ workshop นะครับปั๊บทีนี้เนี่ยเราก็เลือก mod ที่เราจะใช้ แต่ต้องดูเวอร์ชันของเราก่อนนะ คลิกขวาแล้วก็เลือกที่คุณสมบัติ ตอนแรกเนี่ย beta จะเป็นแบบไม่มีนะครับไม่มีเนี่ยก็คือล่าสุด ถ้าเราเลือกไม่มีไว้ ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตขึ้นมาเนี่ยเวอร์ชันก็จะไปเป็นล่าสุด ซึ่งตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 1.10 beta ซึ่งอาจจะใหม่กว่านั้นนะครับถ้าเลือกเป็นไม่มีนะซึ่งตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็จะเป็นเวอร์ชัน1.0.2 อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่า mod บางตัวจะไม่สามารถใช้กับเวอร์ชัน1.1.0 ได้ ก็คือ mod เก่าๆเนี่ยจะไม่สามารถใช้กับเวอร์ชันใหม่ได้ ผมเลยเล่นเวอร์ชัน1.0.2 เพราะเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้าง balance นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีการติดตั้ง mod อย่างถูกวิธีก็คือเข้าไปที่เวิร์กช็อปแล้วเราก็เลือก 1.0.2 นะครับ นั่นก็คือเวอร์ชันที่เราติดตั้งไว้นั่นเองนะครับปั๊บพอเรากดมาอ่ะผมจะเลือกสัก mod หนึ่งนะครับอ่ะสมมติว่าเราจะเลือกเป็น mod อันนี้ละกัน Balance Tournament Armor นะครับ ก็จะเป็น mod เกี่ยวกับชุดเกราะที่เท่าเทียม ก็คือบางคนจะใส่เกราะเหล็กเข้าไปสู้ บางคนก็จะใส่เกราะชั้นต่ำไปสู้ตามตัวละครที่เรามี แต่นี่ก็คือจะปรับเป็นแบบว่าทุกคนเข้าทัวร์นาเมนต์ก็จะเป็นชุดเดียวกันหมดเหมือนกับภาค Warband นะครับ วิธีติดตั้ง mod แสนจะง่ายได้นะ กดสมัครเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสิ่งที่จำเป็นอย่างเช่นHarmony หรือไม่ก็ mod Configuration Menu V5 เนี่ย ถ้าเราไม่มีพวกนี้มันจะเตือนนะครับ เรากดสมัครปุ๊บ มันจะเด้งหน้าต่างขึ้นมาสมมติว่าผมไม่มีตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ไม่มีตัวนี้เอาออกนะ ก็คือเรามาปุ๊บ เราไม่มีอะไรเลย เราจะลง mod นี้เรากดปั๊บใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีหน้าต่างเตือนนะ จริงๆผมขอ refresh ก่อนเรากดปั๊บ มันจะมีหน้าต่างเตือน 2 อัน ก็คืออันนี้คือสิ่งที่เราขาดนะ ถ้าคุณจะเล่น mod นี้คุณต้องมี 2 mod นี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กดดำเนินการต่อเลย หรือไม่ก็กดที่ตรงนี้ก็ได้กดให้มันเด้งขึ้นมาแล้วเราเข้าไปสมัครนะครับ อันที่ 1 แล้วเราก็เข้าอันที่2ปั๊บ แล้วเราก็ไปสมัครอันที่2นะครับ พอสมัครทั้ง 2 อันแล้วเราก็ยืนยันครับ เราก็จะได้ mod นี้มานะครับ ก็จะสามารถเข้าไปเล่นได้เลยในทัวร์นาเมนต์ที่ชุดเกราะจะเท่าเทียมนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าเกมดูทั้งนั้นผมออกเกมก่อน จากนั้นเราก็อันนี้ก็สำคัญนะ เราต้องเลือกที่ mod นะครับ แล้วก็ไปที่ mod ที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เนี่ยเราเพิ่งสมัครสมาชิกมาเมื่อกี้จำชื่อได้ไหมมันชื่อว่า Balance Tournament อ๋อมันจะอยู่ล่างสุดเลย mod ที่โหลดมาใหม่ล่าสุดนะครับเราก็ติ๊กถูกไปถ้าเราไม่ติ๊กถูกมันก็ไม่ทำงานนะครับผมแล้วก็เข้าเกมไปมันก็เล่นได้เลยอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีตัวเกมแท้แล้วก็คนที่ไม่อยากจะโหลดใน workshop หรือมีปัญหาอะไรก็ตามนะก็สามารถโหลดตามเว็บได้ก็จะมี2เว็บด้วยกันนะครับก็คือที่นิยมนะก็จะเป็น Nexus นะครับ Nexus Mod ก็คือ 1 แล้วก็ ModDB ModDB ก็คือ 2 ที่ผมใช้นะอันอื่นผมไม่รู้แต่ถ้าเราเขียน Bannerlord Mod ไปใน Google มันก็จะมี 2 เว็บนี้แหละนะครับแล้วก็เข้าไปที่ค้นหาเลยอ่ะ Bannerlord เขียนอย่างนี้เลยกัน Bannerlord นี่นะครับก็จะเป็นเกมนะเราก็ไปที่ mod ก็จะมี mod ให้เลือกเล่นมากมายเนี่ย Gun and Powder ช่วงนี้กำลังฮอตนะเป็นแบบว่า mod ยิงปืนนะสมมติว่าเราอยากจะลงสัก mod หนึ่งอ่ะ mod นี้แล้วกัน mod แก้ไขดาบที่มันทะลุเนื้อผ้าอะไรเงี้ยเว็บนี้โหลดง่ายเว็บนี้ไม่ต้องสมัครสมาชิกอะไรก็สามารถโหลดได้หมดทุกอย่างนะครับไปที่ Mirror แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์สูงๆอันนี้คือผมไม่รู้นะผมคำนวณเอาเองนะก็คือถ้าเกิดว่าอันไหนเปอร์เซ็นต์สูงนะผมจะโหลดอันนั้นซึ่งมันก็เร็วจริงเราก็โหลดปั๊บปึ๊บได้ไฟล์มาละ Weapon Graphic นะครับเราก็ไปที่ตัวเกมสำหรับ Steam ก็เปิดหาง่ายๆสำหรับใครที่มีตัวเกมก็ไปที่ไฟล์ที่เราติดตั้งไว้นะก็คือ Mount and Blade 2 Bannerlord เนี่ยเรามาถึงเราก็เข้า Module Mod เนี่ย <laughs> ผมอ่านเมื่อก่อนผมอ่านว่าโมดูลนะเข้าโฟลเดอร์ mod นะครับจากนั้นก็นำไฟล์ Weapon Graphic ใส่เข้าไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ mod จากนั้นเราก็เดี๋ยวเข้าเกมใหม่อุ้ยไม่ตอบสนองพอเราเข้าเกมใหม่มันก็จะขึ้นเหมือนกันนี่นะครับไปที่ mod แล้วก็ Weapon Graphic นี่นะเห็นไหมก็คือลงได้แบบ2วิธีนะครับเดี๋ยวลองเข้าเกมไปดูว่ามันใช้ได้ไหมวิธีพิสูจน์ก็คือเดี๋ยวเราจะไปเล่นงานทัวร์นาเมนต์แล้วก็เอาดาบสะพายหลังดูว่ามันจะทะลุเนื้อผ้าอะไรยังไงนะครับถ้าไม่ลง mod แก้ไขเนี่ยก็คือมันก็จะทะลุเนื้อผ้าซึ่งผมก็เห็นแหละตั้งแต่เล่นมามันก็มีบ้างที่แบบดาบมันทะลุผ้านะโอเคอันนี้ผมลง mod ภาษาไทยมาด้วยนะแล้วก็พวกไฟล์เมนูฮัมนี่อะไรต่างๆที่จำเป็นนะครับซึ่งหลักๆที่จำเป็นส่วนมากก็มีแค่ 4-5 อันที่มันจะต้องมีติด mod ไว้นะสำหรับคนที่ลง mod นะครับ
For 500 years.
โอเค สร้างตัวละครก่อน เทอร์โบนะสร้างแบบเทอร์โบ <laughs> ไป ลุย ว่าไงพี่ชายเจอกันอีกแล้วธงก็เอาเป็นธงนกเอี้ยงแล้วกันอ่ะเดี๋ยวต้องหาเมืองที่มีทัวร์นาเมนต์นะไหนแก้ไขยังไงดูซิอ๋อนี่เหรออันนี้ใช่ไหมมันก็ยังทะลุอยู่นี่ใช่ไหมก็เห็นว่ายังทะลุอยู่นะครับก็ไม่ได้แก้ไขอะไรนะไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวผมจะตามหาเมืองที่มีงานทัวร์นาเมนต์ก่อนนะครับเจอละไมเซียนะครับเมืองที่มีงานทัวร์นาเมนต์แล้วก็เข้า arena ไปเลยนี่ปั๊บลงเดิมพันอุ้ยโอ้โหนี่นะครับเสื้อก็จะเป็นแบบว่าจะไม่ใช่ชุดที่เราใส่นะครับจะเป็นชุดแบบเหมือนใน Warband เลยก็คือจะเริ่มต้นเป็นชุดแบบเท่าเทียมจะไม่มีใครใส่ชุดดีกว่าใครนะครับในงานทัวร์นาเมนต์ ก็ดีนะผมว่าดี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 โอกาสชนะของทีมเราจะได้แบบเท่าเทียมด้วยได้ลุ้นหน่อยบางทีเราอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นแม่ทัพอย่างเงี้ยมาลงแข่งอย่างเงี้ยมันก็ใส่เกราะเหล็กมานะครับก็ สู้ยาก อันนี้คือเท่าเทียมนะทุกๆรอบเลยปะเนี่ยแต่ผมไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของอาวุธติดหลังอะนะมันก็ยังทะลุอยู่เหมือนเดิม อีก mod หนึ่งอะแต่ว่าก็ลงนั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการลง mod นะถือว่าใช้ได้นะครับก็จะมี2วิธีตามนั้นเลยคือผมตอนแรกผมก็จะทำคลิปแยกแบบว่าสอนลงแบบโหลดตามเว็บแล้วก็สอนลงแบบ workshop ใน Steam นะครับเฮ้ยผมยังไม่ได้ลองโหลดในเว็บ Nexus นะครับเราลองแต่เว็บ ModDB ใช่ไหมเว็บ Nexus เนี่ยก็จะมีข้อเสียข้อดีก็มีข้อดีคือ mod เยอะข้อเสียหนึ่งเดียวที่เห็นก็คือต้องรอเวลาในการดาวน์โหลดบาง mod ต้องสมัครสมาชิกแล้วก็ปรับอายุให้เราเนี่ยมีอายุมากพอที่จะโหลด mod นั้นๆอย่างเช่น mod โสเภณีอะไรเงี้ย mod มีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ย mod โชว์อวัยวะเพศนะครับเปิดนมเงี้ยก็จะต้องอายุถึงเกณฑ์แล้วก็มีการยืนยันมันมีวิธีเปิดอยู่นะในเว็บนั้นนะครับเว็บนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน Bannerlord นี่นะครับก็จะมี mod มากมายคือ mod เยอะเว็บเนี้ย mod เยอะจริง มีหนวดด้วยเนี่ยมีการแก้ไขหนวดนะครับให้ดีขึ้นนะ mod นี้แบบหนวดจะเท่ขึ้นนะก็ดีนะ mod เนี้ยดูสิครับว้าววิธีดาวน์โหลดก็คือกดที่ manual นะ manual download แล้วก็ slow download ก็รอนะครับประมาณ5วินาทีจากนั้นก็กดดาวน์โหลดได้เลยเว็บนี้จะจำกัด speed การดาวน์โหลดของเราไว้นะผมเคยดาวน์โหลด mod ใหญ่ๆก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับบาง mod เนี่ยโหลดมามันจะมีโฟลเดอร์ mod มาก่อนนะก็คือเราต้องเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยเอาข้างในออกมาใส่นะครับแต่ถ้ามาลักษณะนี้เราอยากลงเนี่ยเราก็ลงแบบลากไปที่หน้าเกมได้อันเนี้ยมันจะมี2แบบการลากไปที่หน้าเกมก็คืออันเนี้ยก็หน้าเกมอันนี้ก็คือพอเข้ามา Mount & Blade 2 Bannerlord ปั๊บเราก็ลากใส่หน้าเกมแบบนี้เลยฟึบนี่นะครับเรียบร้อยมันก็จะมาอยู่ในนี้เนี่ยพอเข้าไปก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็คือจบนะนี่นะครับหนวด การแก้ไขหนวดเดี๋ยวมี mod อะไร ดีๆผมจะมาแนะนำเพิ่มให้แล้วกันนะครับ mod ที่ผมใช้บ่อยๆแล้วก็ mod ที่จำเป็นต้องมีที่ตัวเกมยังไม่อัปเดตให้มันมีมันเป็น mod ที่ควรมีแต่เกมไม่ให้มันมีอย่างเช่น mod ที่ผมชอบเลยก็คือ mod การส่งสารซึ่งสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีการส่งสารการทูตมันก็จะเป็นเกมที่สมจริงขึ้นนะ Mount & Blade 2 Bannerlord เนี่ยเป็นเกมที่พัฒนามาจาก Warband ที่ค่อนข้างสูงซึ่งมันสามารถทำ mod ได้ทุกๆอย่างได้หลากหลายนะก็คือ full option นะอยากจะทำแบบใส่ได้เต็มระบบอะว่าอยากจะได้แบบระบบแบบไหนนะครับซึ่ง mod ส่งสารเนี่ยก็คือจริงๆอะผมคิดว่า Bannerlord เนี่ยจะมีไอ้ระบบนี้เข้ามาอยู่แล้วแต่มันยังไม่มีเขาก็เลยทำ mod มานะครับก็คือการส่งสารเนี่ยแต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของเกมนี้น่าจะมีอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็หลายๆ mod เลยอย่างเช่น mod มีเพศสัมพันธ์กับโสเภณีมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวภรรยาอะไรเงี้ยแล้วก็ mod เร่งความเร็วในการเล่นเกมเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้ไม่เสียเวลาในการเดินนะครับบางทีนะการเร่งเวลาแบบคูณ3คูณ4อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราไม่เสียเวลาเพราะว่ามันจำกัดอยู่ที่คูณ2อ่ะซึ่งผมก็เล่นไม่ค่อยทันใจนะบางทีเราเดินไกลๆอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยทิ้งไว้มันก็ไปไม่ถึงนาทีนะมันก็ต้อง time skip ข้ามไปอีก mod ก็คือที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือ mod สั่งโจมตี ค่ายโจรบางทีเรามีกองทัพ100 200อย่างเงี้ยไปบุกค่ายโจรก็ต้องเข้าไป10คนอย่างเงี้ยนะครับทั้งที่ไปบุกค่ายโจรเนี่ยก็สั่งลูกน้องเข้าไปลุยได้เลยไม่ต้องถึงมือเรานะบางทีเรามีทหารเยอะก็ต้องไปเสียเวลาตีกับโจร10คนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะมันก็ไม่ดูไม่โอเคสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะว่ายังไงก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันหมายถึงผู้พัฒนาเกมอาจจะคิดไม่เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ mod left on click อันนี้เป็น mod หนึ่งที่อำนวยความสะดวกได้มาก เวลาเราเข้าหมู่บ้านเข้าเมืองอะไรเงี้ย เราอยากจะกดออกเราต้องไปกดข้างล่างสุด แต่ left on click เนี่ยก็คือกดที่แผนที่กดที่ที่เราจะไปมันก็เดินออกมาให้เลยนะครับ อันนี้ดีเหมือนกัน ที่ขาดไม่ได้ก็คือ mod ภาษาไทยนี่แหละนะที่มาใหม่เนี่ยก็ถือว่าดีเพราะว่าผมเล่นภาษาอังกฤษมาเป็นปีนะปี 2 ปีเลยตั้งแต่เกมวางขายวันแรกผมซื้อตั้งแต่วันแรกที่เกมวางขายนะก็เล่นภาษาอังกฤษมาจนมาช่วงปลายปีเนี้ยก็มี mod ภาษาไทยมานะครับก็ถือว่าดีมากทำให้หลายๆคนมีโอกาสตัดสินใจในการซื้อเกมนี้มากขึ้นนะถึงแม้ราคาจะโคตรแพง 1,300 นะที่ผมซื้อมาแต่ว่าตอนนี้ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเล่นจนคุ้มเลยนะถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงผมบอกเลย 1,300 ผมคิดว่าน้อยไปด้วยซ้ำนะเพราะผมถูกใจมากเกมเนี้ยไอเกมที่ผมไม่ถูกใจอ่ะ200 ผมยังบอกว่าแพงเลยแต่เกมนี้ 1,300 จิ๊บจิ๊บไม่แพงสำหรับผมถ้าใครคิดว่าแพงอ่ะก็ไปเล่นเกมที่คุณชอบดีกว่าหรือไม่ก็โหลดเถื่อนเอาถ้าเราไม่มีตังค์จริงๆโหลดเถื่อนเอาเหมือนภาค Warband สมัยก่อนผมเล่น Warband ผมโหลดเถื่อนเหมือนกันเพราะตอนนั้นผมก็ซื้อเกมไม่เป็นสมัยนั้นมันซื้อเกมค่อนข้างยากนะก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ mod ที่น่าสนใจ mod ที่เราควรใช้ก็พวก mod ต่างๆที่มัน น่าจะมีในเกมนะผมจะมาเอาแนะนำให้เป็นการตัดสินใจแล้วกันนะครับจะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจก่อนที่จะไปเสียเวลาโหลดลงนะแล้วก็แนะนำเดี๋ยวต้องหาข้อมูลด้วยเพราะหลายๆ mod เนี่ยผมก็ไม่เล่นเพราะผมไม่เข้าใจมันเข้าใจยากหลายๆ mod เนี่ยอย่างเช่น Diplomacy ไอ้ mod การทูตเนี่ยผมไม่เข้าใจผมยังงงแต่ผมรู้อย่างหนึ่งผมเคยเอามาเล่นเพราะว่าเอามาส่งสารอย่างเดียวนอกนั้นผมไม่เข้าใจผมก็เลยไม่ลงโอเคก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสุเกตุกูบ๊ายบายก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งรอรับแจ้งเตือนการ stream ครั้งต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ข้อมูลให้กับใครบางคนได้นะครับนะ ฟีด พูดผิดๆถูกๆก็ขออภัยด้วย ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย